สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้แม่ซีม่อนสิเดินไปเฮ็ดงานกับบรรยากาศหนาวๆ แม่ซีม่อนถ่ายบรรยากาศการเดินทางไปเฮ็ดงานในเมืองร้านอาหารไทย ใบไม้ก็ร่วงสีเหลืองอ่องต้องพี่น้อง คนก็เงียบเงียบ ประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นในล็อกดาวน์แล้วพี่น้องจ้า เมื่อคืนแม่ซีม่อน เขาประกาศ ประเทศเนเธอร์แลนด์อันโควิดระบาดรอบนี้ คือล็อกดาวน์3 อาทิตย์พี่น้องบ่ให้เกินอันใน1 ทุ่ม คือว่าล็อกดาวน์หลังจาก1 ทุ่มไปแล้วพี่น้อง แม่ซีม่อนก็มาเฮ็ดงานอีกวันหนึ่งหมอกลงพี่น้อง ทั้งหมอกทั้งหนาว ท้องฟ้าก็บ่มีแสงพระอาทิตย์ใดๆทั้งสิ้น <laughs> แม่ซีม่อนย่างมากับสามี สามีมาย่างส่ง เพราะว่ามันเงียบ เงียบกับบรรยากาศวังเวงสักหน่อยหนึ่ง คนเขาอันไหนบรรยากาศจั่งซี้เขาเจ้าวันหยุดพี่น้อง วันเสาร์เขาเจ้าก็พากันนอนบ่ทันได้ตื่น บางคนเขาก็ออกมาเฮ็ดงานคือจั่งแม่ซีม่อนพู้นบางคนเขาอ่อนออกไปจ่ายตลาด แม่ซีม่อนก็ย่างมากับสามีสองคน เขาเจ้าย่างมาส่งย่างมาส่งแม่ซีม่อน มันเช้าเกินไป แม่ซีม่อนก็ย่างเพิ่นพี่น้องให้ชมบรรยากาศบ้านเขาเจ้าอยู่ เงียบเงียบ วันเสาร์วันอาทิตย์ย่างไปก็สั่นดืดๆพี่น้องเอ้ยเย็นคักเย็นแน่4-5 องศาก็เย็นคักแล้วพี่น้อง เย็นจนว่าเดี๋ยวต้องใส่ถุงมือ แม่ซีม่อนเอาอันไหนเสื้อกันหนาวที่ว่ามีหมวกเอาคลุมใส่หัวพร้อมพี่น้องถ้าจั่งซั้นก็เว้ยเป็นไข้หวัด บรรยากาศมันเย็นคักเย็นแน่แม่ซีม่อนเป็นไข้หวัดง่ายง่ายแม่ซีม่อนต้องย่างข้ามไปฝั่งทางพู้นเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าคนก็สิเดินบ่ค่อยหลาย นกก็ออกมาหากินแล้วพู้นถังขยะ กล้องแม่ซีม่อนก็สะเทือนจักหน่อยหนึ่งใช้ระบบอันมือถือคือเก่าแล้วเด้อจ้า <laughs> เงียบคักบ่พี่น้อง บรรยากาศเข้าหน้าหนาวก็สิเป็นท้องฟ้าจั่งซี้พระอาทิตย์ โอ้ยพี่น้องหาก็บ่มีส่งพระอาทิตย์มาให้แม่ซีม่อนแหน่จ้า แสงพระอาทิตย์สามีแม่ซีม่อนขายาวหลายก็ย่างไวพี่น้อง รถ บางคนก็มาเรียนขับรถพี่น้อง เรียนขับรถแต่เช้ารถบ่ค่อยมีก็เรียนขับรถได้ง่าย แม่ซีม่อนข้ามฝั่งมาทางพี้ เพราะว่าใต้สะพานนั่นที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดใหม่หม้องอันสถานีรถไฟ แม่ซีม่อนบ่ทันข้ามไปได้แม่ซีม่อนต้องใช้การ์ดข้ามไปอีกฝั่งทางหนึ่งแล้วแม่ซีม่อนจะถ่ายให้เบิ่งหม้องสถานีรถไฟที่เขาปรับปรุงเฮ็ดใหม่ ย่างรอๆแลมาแถวนี้พี่น้อง กล้องก็สั่นทึดๆ <laughs> ตามมือ อันนี้เป็นทางแยก ทางแยกนี่แหละอุบัติเหตุดูดูพี่น้องบ่มีไฟแดง ต้องใช้สายตาดีดีๆเด้อพี่น้อง ถึงจะข้ามได้ เพราะว่าทางนี่แหละแม่ซีม่อนเคยรถจะชนหลายทีแล้ว เนี่ยหม่องเขาปรับปรุงอ่ะ โอ้ยหม่องรถไฟพี่น้อง รถไฟเมืองนอก เนี่ยตอนจะข้ามตรงนี้แหละพี่น้องเนี่ย ต้องมองซ้ายมองขวาเพราะว่ารถมันนั่นบ่มีไฟแดง นี่เขาปรับปรุงหม่องสถานีใต้อุโมงค์หม่องรถไฟของอันไหนประเทศบ้านเขาพู้นเห็นบ่พี่น้องรถไฟบ้านเขาเจ้า บางคนไปเฮ็ดงานแต่เช้าก็มาขึ้นรถไฟหม่องใต้อุโมงค์ที่ว่าแม่ซีม่อนเคยย่างพู้นที่ว่าเขาอันเอาตั้งป้ายไว้พู้นพี่น้องแม่ซีม่อนย่างเข้าบ่ได้ก็เลยต้องเข้าไปในสถานีแล้วแม่ซีม่อนจะพามาเบิ่งในสถานีบ้านเขาเจ้าเมืองนอกเขาเป็นจั่งใดจักรยานประเทศนอกหลายหลายประเทศเนเธอร์แลนด์พี่น้องพู้นไกลๆพู้นฝั่งทางพู้นอีเขาเจ้าปิดทางไว้ทุกที่แม่ซีม่อนก็เข้าอุโมงค์นั่นล่ะพี่น้องแต่ที่นี่อุโมงค์นั่นเขาซ่อมแซมแม่ซีม่อนต้องมาเข้าหม่องสถานีรถไฟต้องใส่การ์ดนี่พี่น้องหม่องเข้าการ์ดมือก็สั่นๆดึดๆ <laughs> ใส่การ์ดยืนท่าข้างในก่อนให้สามีเอาการ์ดใส่เข้าไปแล้วพี่น้องพี่ต้องมาข้างในพี่แม่ซีม่อนก็สั่นดึดๆคนก็บ่ซ้ำหลายช่วงโควิดล็อกดาวน์แล้วคนก็บ่ค่อยออกจากบ้านพี่น้องโรคระบาดหลายนี่แม่ซีม่อนต้องผ่านตรงนี้พี่น้องใส่การ์ดยืนท่าสักคราวก่อนเข้าแล้วต้องย่างขึ้นบันไดขึ้นไปข้างเทิงถ้าอุโมงค์นั้นซ่อมเสร็จแล้วแม่ซีม่อนก็บ่ได้เข้ามาทางนี้ดอกจ้าแม่ซีม่อนก็เข้าใต้ลอดอุโมงค์ไปเลยนี่พี่น้องย่างขึ้นบันไดก็ <laughs> ตาลายตาเซแล้วพี่น้องบรรยากาศพามาเฮ็ดงานยามเช้าๆของแม่ซีม่อนผู้ต้องย่างขึ้นบันไดพี่น้องทะลุออกมาทางพี่เขาเจ้าซ่อมแซมใต้อุโมงค์เขาจะเฮ็ดตึกใหม่เพราะว่าตึกเก่ามันร้างเขาเจ้าก็เลยทุบแม่ซีม่อนก็กล้องสะทบสะเทือนอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ออกมาแล้วตามอุโมงค์แม่ซีม่อนต้องเดินเข้าไปในเมืองแม่ซีม่อนเฮ็ดงานในร้านอาหารในเมืองพี่น้องล็อกดาวน์แล้วแม่ซีม่อนก็บ่ได้เลิกงานค่ำเพราะว่าเขาอันกำหนดให้อัน1 ทุ่มพี่น้องคือปิดร้านปิดหยังทุกสิ่งทุกอย่างเลยย่างลงบันไดก่อนพี่น้องตาเสียน <laughs> ตกบันได <laughs> ล็อกดาวน์ 3 อาทิตย์ คนใดที่บ้านเพิ่นมีร้านเนาะ เพิ่นก็สิ โอ้ย เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดพี่น้องเอ้ย ช่วงหน้าหนาวจั่งซี้ พาแสงอาทิตย์ก็บ่มี โรคระบาดมันก็ระบาดได้ง่าย อากาศมันเย็น แฮ่งแต่ติดโรค แฮ่งแต่คนติดโควิดไว ผู้ใดอยู่ต่างแดนต่างเมืองคืออย่างแม่ซีม่อน หรือว่าอยู่ไสก็ซ่าง โควิดระบาดพี่น้อง ดูแลสุขภาพดีๆ เด้อจ้ะ เป็นไปได้ก็บ่อยากติดเนาะพี่น้อง หลีกเลี่ยงบ่ได้ ต้องป้องกันเอาเอง นี่เขาปรับปรุงตรงนี้ แม่ซีม่อนต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อน ต้องตาไปไว้พี่น้อง <laughs> นี่ข้ามถนนอีกแล้วพี่น้อง หม่องถนนนี่เป็นถนนรถบัส ต้องมายืนถ่าตรงไฟนี่ ไฟแดง นี่แหละ ชีวิตประจำวันแม่ซีม่อนมาเฮ็ดงาน แม่ซีม่อนถ่ายบรรยากาศที่ว่าเจ้าของมาเฮ็ดงานซุมื้อซุเว็น แน่นในเมือง ที่แม่ซีม่อนอาศัยอยู่ การเดินทางแม่ซีม่อนก็สิเดินทางเฮ็ดจั่งซี้ตลอด บางทีก็ปั่นจักรยานพี่น้อง ปั่นจักรยานเฉพาะช่วงว่ามันมืดมันค่ำไว ช่วงนี้ก็เดินได้ก่อน ก็คือเดินมาทำงานทุกมื้อ นี่ในเมืองพี่น้อง ในเมืองที่ว่าเมืองที่แม่ซีม่อนอยู่ เขาห้ามให้อันในจักรยานปั่นเข้าไปข้างในพี่น้อง ถ้าตำรวจเห็นในนี่ คือเจอค่าปรับ เจอค่าปรับบ่แม่นถูกๆ เด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดปั่นจักรยานเข้าไปนี่ เขาสิเฉพาะคนเดินซื้อของ ถ้าเจอค่าปรับนี่ก็พุ้นละเด้อ 100 ยูโรขึ้น บ่แม่นถูกๆ สามีแม่ซีม่อนก็สิมาย่างเป็นหมู่ แล้วเขาเจ้าก็สิแวะไปหาซื้อของ แม่ซีม่อนก็สิแวะไปเฮ็ดงาน เงียบเงียบพี่น้อง บ่ทันมีคน แต่เช้าเกินไป ร้านทำเล็บ ถ้าเห็นหน้าเขาเจ้าแหน่ บ่เห็นหน้าเขาเจ้าแหน่ แม่ซีม่อนปิดบังหน้าเขาเจ้าบ่เป็นดอกพี่น้องจ้า <laughs> ถ่ายไปแล้ว นี่ร้านนั้นแขกขายผลไม้รากไม้ ขายของอยู่ของกินพี่น้อง แม่ซีม่อนชอบมาซื้อ
ใกล้ถึงที่ทำงานแล้วพี่น้อง ขอบคุณที่เสียสละเข้ามารับชมจ้า ขอบคุณที่ บ๊ายบาย